สึกดีใจค่ะเพราะว่าตอนแรกก็แรกมันเข้มมากเลยค่ะมันก็คือเป็นเนื้อเดียวกันจากหมดเลย
ใช่ ของน้องยุ้ยเนาะเป็นกระตรงโหนกแก้มตอนนี้จางลงเยอะมากเลยเนาะน้องยุ้ยจางก่อน
จากตรงเจ้า
จางลงเยอะมากเลยน้องยุ้ยทำเลเซอร์ แล้วก็มีโปรแกรมไหนบ้างนะคะ
อ่า ทำเลเซอร์แล้วก็ เอ่อ
derma meso คือของน้องยุ้ยเนี่ยมันมันไม่สามารถบอกได้ว่าที่มันดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะเลเซอร์หรือว่าเป็นเพราะ derma meso หรือเป็นเพราะเอ่อ derma ทองคำนะคะ ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันตัวเลเซอร์จะจัดตัวเลเซอร์จะจัดการรอยด่างดำนะจุดเมลาเมลานินใต้ผิว ส่วน derma meso derma ทองคำและการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจะจัดการบนผิว มันต้องทำงานควบคู่กันทั้งบนผิวและใต้ผิว แล้วก็ตัวทาครีมบำรุงและกันแดดนี่จำเป็นมากๆ เพราะว่าบำรุงต้องทาทุกวันเพื่อให้ผิวเราแข็งแรง และถ้าน้องยุ้ยไม่ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ หรือรังสี ยู วี แสงสีฟ้าเนี่ยโดนมาอีกโดนทั้งรังสี มันมีโอกาสซ้อนขึ้นมาได้อีกเข้มขึ้นมาได้อีก เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆในการทาครีมประจำทุกวันแล้วก็กลางคืนก็ต้องทานะถ้าต้องออกบ้านไปดิ้งแดงดังไปเที่ยวที่ไหนเจอแสงสีที่ไหนต้องทากันแดดนะคะจำเป็นมากๆเลยไม่อย่างนั้นฝ้ากระของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาเข้มขึ้นได้อีกเนาะฝ้ากระรักษาไม่หายแต่ทำให้มันจางลงได้ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบำรุงผิวและกันแดดจำเป็นมากๆเพื่อไม่ให้มันกลับมาเป็นซ้ำอีก ไม่ต้องกังวลใจไปใครเป็นฝ้าเป็นกระรีบมาคลีโอเลยนะคะหน้าใสเหมือนน้องยุ้ยแน่นอนค่ะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ